ส่วนอีกหนึ่งความคืบหน้านะครับคดีที่คนร้ายนะครับทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็พยายามที่จะข่มขืนน้องโสนนักเรียนสาวชั้นม หก ที่จังหวัดกาฬสินธุ์จนน้องเสียชีวิตครับตำรวจต้องใช้เวลากว่าหนึ่งร้อยวันนะครับในการตามจับตัวคนร้ายซึ่งก็คือนายกิตติเดชระเวงวังนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านสีฐานตอนนี้เองคนร้ายก็ถูกฝากขังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดนะครับตำรวจบอกว่าในส่วนของสำนวนคดีตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เตรียมให้อัยการสั่งฟ้องต่อไป
ค่ะ
พลตำรวจตรีอภิชิตเทียนเพิ่มพูนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็บอกว่าตำรวจได้สอบพยานเพิ่มอีกสองปากถือว่าเป็นพยานปากสำคัญนะครับที่จะทำให้คดีนั้นมีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นตอนนี้สำนวนคดีใกล้ที่จะสมบูรณ์แล้วนะครับก็น่าจะสามารถส่งให้อัยการสั่งฟ้องได้ในไม่ช้านี้ล่าสุดเองนะครับทางตำรวจก็บอกด้วยนะครับว่าได้รับการ บอกมาจากทางโรงพักกำมะลาไสยนะครับว่ามีโทรศัพท์เนี่ยลึกลับโทรมาข่มขู่นะครับจะเอาชีวิตพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบในคดีนี้แต่ตำรวจเองก็บอกว่าไม่ได้ตกใจอะไรนะครับยังคงเดินหน้าที่จะทำงานต่อไปตำรวจก็ระวังตัวเป็นอย่างดีนะครับก็ขอให้ผู้ที่คิดไม่ดีหยุดการกระทำนะครับหยุดการคุกคามการทำงานของตำรวจส่วนผู้ต้องหานะครับตอนนี้ก็ฝากขังเป็นผลัดที่สองนะครับแล้วก็คงคัดค้านการประกันตัวด้วยเนื่องจากคดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญนะครับเป็นคดีอุกอาจครับ
ค่ะถึงแม้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะโดนข่มขู่คุกคามไปบ้างนะคะแต่ว่ายังคงยืนยันแหละค่ะว่าเดินหน้าทำหน้าที่เพื่อประชาชนอย่างเต็มที่นะคะ